ไม่เป็นไร มาเริ่มกันใหม่ จะไม่ยอมให้วันใด ปล่อยให้ใจจะต้องขาดเธอจะผูกพัน สองเราให้เป็นหนึ่งเดียว
คำจำกัดความที่ว่า Rod Stewart Thailand ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีรอบ End Game ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัชนีรอบ End Game คุณฮั่นคุณแกงส้มตัวช่วยของคุณห้าตัวช่วยกลับมาแล้วจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
เหตุการณ์ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ในการตอบครั้งแรกนะครับมาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ จอห์น เอฟ เคนเนดีดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่สามสิบห้าของสหรัฐอเมริกาในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุสี่ขวบ ตอบครั้งแรกคิดว่าปรัชนีรอบ End Game อายุเท่าไหร่ครับ โอ้คำนวณใหญ่เลย
หกสิบครับ
เท่าไหร่นะหกสิบปีคำตอบแรกของคุณครับหกสิบปีครับ
หกสิบครับ
เอาละมาลุ้นกันเพื่อเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทจะได้หรือไม่ปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุหกสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โห เอาละตอบครั้งแรกไปแล้วไม่ใช่ ตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวช่วยเหลืออยู่สี่ตัวช่วยเพลงคนดัง Close Up และก็ความทรงจำ
Close Up ครับ
ใช้ตัวช่วย Close Up เอาละเดี๋ยวเวทีจะเลื่อนมาข้างหน้าครับ เอาละเลื่อนมาแล้วส่งมาได้หนึ่งท่านมาดูใกล้ๆได้เลย นี่ปกติรอบ End Game นี่น้อยคนจะเลือก Close Up สองคนนี้เลือก Close Up ถ้าพอใจแล้วเชิญกลับเข้าประจำที่ และต้องตอบครั้งที่สองครับ ว่าปรัชนีรอบ End Game ท่านนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หก สิบสองครับ
หกสิบสองปีครับเอาล่ะตอบมาแล้วครับครั้งที่สองว่าหกสิบสองปีมาลุ้นกัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทจะเป็นของทั้งคู่หรือไม่ปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุหกสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
โอ้โห แหมชี้นิ้วเหมือนแบบจะบอกว่าใช่แล้วตอบมาว่าไม่ใช่
ยากแล้ว
เอาละ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทหายไปแล้วเหลือตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สามตัวช่วยเหลืออยู่ครับเพลงคนดังและความทรงจำเลือกคนดังมาดูคนดังท่านนี้กันเลยครับ
ของคนดังครับ
จอร์จ คลูนี เกิดในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุ สี่ขวบครับ อ่ะ มีตัวช่วยให้อีกหนึ่งตัวช่วยเลือกมาหนึ่งท่านอยากถามใคร
หมอฤทธิ์ครับ
หมอฤทธิ์
<laughs> ไม่ทันแล้วพี่
ทำไมเฮ้ยทำไมหน้าเรามั่นใจอย่างนั้นน่ะ
กำลังโบกมือไปเลยว่าอย่าอย่า โอ้โหตอบไปมาก
อ่ะ ช่วยหน่อย
คิดว่าเป็นลิศนะลิศจะตอบแบบให้มันแบบ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราทายมาก็บวกบวกลบอีกสักหนึ่งเงี้ยหกสามแล้วกัน อืม
อ่ะความเห็นหมอฤทธิ์คือหกสิบสามอยู่ที่ฮั่นกับแกงส้มแล้วครับตอบครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทจะตอบว่าปรัชนีท่านนี้อายุ
หกสิบสามปีครับฝากไว้ที่พี่ฤทธิ์อีกทีครับผม
เอาล่ะตอบครั้งสุดท้ายแล้วครับหกสิบสามปีมาลุ้นกัน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทจะเป็นของคุณหรือไม่ ปรัชนีรอบเอ็นเกมคุณอายุหกสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
พี่รู้เปล่า ผมเกือบ ตอบถูกนะครับรับไปในรอบเอ็นเกม สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท มาคุยกับปรัชนีรอบเอ็นเกมดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทุยครับ ขออนุญาตแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมเอ็ดเวิร์ดแวนโซคาไลโดสโคปครับผม
พี่เอ็ดเวิร์ดหรือชื่อเล่นชื่อพี่ทุย
พี่ทุยครับ
นะครับพี่ทุยนะครับนี่คือนักร้องนำของวง
คาไลโดสโคปครับ
ฉายาที่เมื่อกี้คำจำกัดความคือรอสจวตเมืองไทยทำไมถึงได้ชื่อนี้
คืออันนี้ก็มันมาในยุคที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมเข้ามาอยู่คาไลโดสโคปคุณกิติกีตาร์ปืนนะนะ
ครับ
ก็ทำเมดเล่รอสจวตออกมาหลังจากนั้นมาก็เลยโดนเรียกเป็นอันนี้เลย
อ๋อเออขอแบบเสียงแบบรอสจวตสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
I don't wanna talk about it how you broke my heart
โอ้โหนี่ นี่ล่ะเสียงแบบรอสจวตเลยล่ะอ่า
แต่ไม่เคยร้องอย่างนี้นะ
อ่าเข้าใจครับ
พอร้องอย่างนี้แล้วงงหน้าดูมันตีหน้ามันตีหน้าตัวเอง
เหมือนกัน พูดแล้วสะท้อนอยู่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 แถวๆนี้เท่านั้นเองเออเอาละครับโอ้แล้ว
ตีหน้าตัวเองตลอดเลย
เรียกว่าวงคาราโอเกะนี่ออกมากี่อัลบั้มอ่ะพี่ทุยจำได้ไหม
ถ้าก่อนที่ผมจะเข้าไปก็จะมีเป็นเพลงสากล
ครับ
มาก่อน แล้วผมเข้าไปในเมเล่สโมกเมเล่รอสจวต แล้วก็มาเป็นเพลงไทย
อืม
ชุดกระชากใจกับชุดเหนือกาลเวลา
แล้วเพลงที่สร้างชื่อให้วงคาลิโดสโคปเพลงไทย
เพราะเรานั้นคู่กัน
เพราะเรานั้นคู่กันนี่แหละ
แล้วก็มีกระชากใจ
ครับ
เหนือกาลเวลาเหนือฟ้ายังมีฟ้า
ครับ โอ้โหแล้วส่วนตัวพี่ทุยผมทราบมาว่าพี่ทุยเอ่อจริงๆบอกว่ามีเอ่อมีโรคอยู่ตอนนี้
ก็มันเป็นมาทุกอย่างแล้วไงเป็น ที่เคยพูดนักร้องก็เป็นแล้วนักฟุตบอลก็เป็นแล้ว
อ่า
แล้วก็พิธีกรก็เคยเป็น
อ่า
หนังจอแก้วก็เล่น
อ่า
จอใหญ่ก็เล่น
อ่า
ไม่รู้เป็นอะไรเป็นมะเร็งเนี่ย
เลยเป็นเลยเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็ง
ก็เป็นมะเร็ง
แล้วตอนนี้รักษาเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีก็ดีเขาอยู่มาสิบปีแล้ว นี่ก็อยู่กันมา
ดูแลได้
คีโม ยี่สิบสี่ครั้งหกเดือน
ครับ
สนุกสนานมัน
เอาล่ะตอนนี้ใช้ชีวิตเต็มที่
เต็มที่
นะครับแต่ไหนๆวันนี้พี่ทุยมารายการของเราอยากจะให้พี่ทุยร้องเพลงเพราะเรานั้นคู่กันหน่อยได้ไหมครับเอาล่ะไปฟังเลยครับเพราะเรานั้นคู่กันครับ
ได้ได้ ครับ ความว่างเปล่ากับความเหงา บนความเศร้า ในตัวเรา คุ้นเคยกับการมีเขา เหลือเพียงเรา กับความสับสนในใจ ชีวิตหนึ่งกับความหวัง ฉันก็ยังหวังในใจ สักวันหนึ่งสิ่งที่ฝัน จะหวนคืนวัน กลับเป็นดังกำลังใจ ไม่เป็นไร มาเริ่มกันใหม่ จะไม่ยอมให้วันใด ปล่อยให้ใจจะต้องขาดเธอจะผูกพัน สองเราให้เป็นหนึ่งเดียว กลับมาเป็น เหมือนเคยกลับมาเลยเพราะเรานั้นจะผูกพัน สองเราให้เป็นหนึ่งเดียว กลับมาเป็น เหมือนเคยกลั มาเลยเพราะเรานั้นคู่กัน
โอ้ โอ้โหเพราะแบบ ตลอดกาลจริงๆเพลงนี้โอ้โหถามนิดนึงครับพี่ทุยคาโลโดสโคปยังรวมตัวกันอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังอยู่ครับคือเรายังเล่นไปนู่นไปนี่เป็นเรื่องไม่ไม่แตกเพื่อจะมีการเปลี่ยนสมาชิกบ้าง
อ่าหมุนเวียนกันไป
หมุนเวียนกันไป
แล้วถ้าแบบใครสนใจอยากติดต่อคาโลโดสโคป
อ๋อ ก็ เข้ามาใน Facebook ผมนะฮะ เอ็ดเวิร์ดแวนโซตัว E ตัวใหญ่
อ่านะครับ
แค่นั้นเองแล้วก็ inbox เข้าไป
เอาละวันนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่ทุยเอ็ดเวิร์ดแวนโซครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.